นะฮะสนใจก็ลองมารับไปทานก่อนทานแล้วอร่อยค่อยซื้อกลับไปทำรับประทานที่บ้านนะครับ ผงปรุงปลาร้านัวนะครับซองละ12 บาทวันนี้วันเดียวนะครับนำมาจำหน่ายให้กับทุกท่านได้ลองทานดู วันนี้แจกครับแจกครับ แกงเห็ดนะฮะแจกคนละถ้วย2ถ้วยนะครับลองทานกันดูครับ
อาจจะถ้วยเล็กไปหน่อยนะฮะ
ครับ
อันนี้เราให้ท่านได้ชิมรสชาตินะครับได้ชิมรสชาตินะฮะ
จะทานหลายๆถ้วยได้นะครับ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่เดินไปให้ท่านด้วยท่านที่อยากทานก่อนก็เดินมาได้เลยนะฮะที่บูธของเรา
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ
ลองทานดูก่อนนะครับแกงเห็ดไม่ได้ใส่อะไรเลยน้ำปลาไม่ใส่
สำหรับท่านที่ทานปลาร้าได้นะครับลองชิมนะฮะ
ครับ ลองชิมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับรสชาติจะหอมกลมกล่อมอร่อยแค่ไหน เชิญได้เลยนะครับอาจจะลังเลฮะรับฟรีเลยครับหยิบไปเลยครับหยิบไปเลย
เชิญเลยครับเชิญเลยน้องเชิญเลยนะฮะ
หยิบไปได้เลยครับคนละ2-3ถ้วยเลยฮะเอาไปฝากเพื่อนๆได้นะฮะหยิบไปได้เลยจ้ะ เชิญเลยครับหอมอร่อยนะครับทานไปแล้วม่วนอกม่วนใจเลยนะฮะ ท่านที่ทานแล้วติดอกติดใจต้องการที่จะซื้อกลับไปทำรับประทานที่บ้านนะครับซองละ12 บาท ซองละ12 บาทนะครับ
อันนี้ต้องขออธิบายนิดนึงนะครับ ว่าซองสีส้มๆที่เราใช้ปรุงในแกงอ่อมกระทะนี้นะครับไม่ได้ใช้แทนปลาร้านะฮะใช้ปรุงในอาหารที่ใส่ปลาร้านะครับแล้วก็เนื่องด้วยเราไม่มีปลาร้าสดนะครับเราก็เลยใช้เป็นซุปปลาร้าก้อนละลายในน้ำเดือดนะฮะ
ครับ
หรือท่านใดที่มีปลาร้าอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับใช้ปลาร้าของท่านได้เลยนะฮะแล้วใช้นัวซองสีส้มๆปรุงรสในขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเองนะฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเชิญเลยนะฮะสำหรับท่านที่ทานปลาร้าได้นะครับ อร่อยไหมแม่ ลองแวะมาชิมนะครับสำหรับท่านที่ทานปลาร้าได้นะครับวันนี้นะครับเราจำหน่ายผงนัวนะฮะ ซองละ12 บาทนะครับท่านที่ซื้อ5ซองวันนี้5ซอง60 บาทแถมฟรีๆ1ซองนะครับหรือท่านที่ซื้อ1กล่องนะฮะจะซื้อไปขายซื้อไปจำหน่ายหรือซื้อไปใช้ก็ได้นะฮะ1กล่อง120 บาทมี12ซองแถมให้อีก2ซองเลยนะฮะ วันนี้วันเดียวนะครับแล้วก็ซื้อที่บูธเราเท่านั้นนะฮะ
เชิญได้นะครับ ท่านที่อยู่ด้านในนะฮะได้ยินเสียงของเราไม่ค่อยชัดเจนก็เดินมาตามเสียงนะฮะเราอยู่ที่ ใกล้ๆกับร้านเล็กกะทิสดนะฮะท่านที่จะซื้อกะทิคั้นสดก็เชิญได้ที่ร้านเล็กกะทิสดนะครับเราอยู่ใกล้ๆกับร้านของท่านนะฮะเชิญได้นะฮะ แล้วก็มีเสื้อผ้ามีชุดชั้นในจำหน่ายด้วยนะฮะตรงหน้าบูธของเรา เอาแวะมาดูมาชิมกันก่อนนะครับผงปรุงปลาร้านัวนะฮะทำแกงเห็ดนะฮะ
แม่ไม่ลองไป5 ซองได้แถม 1 ซองนะ เอาลองดูก่อนเนาะ
แจกฟรีท่านลองทานดูคนละ2 ซองคนละถ้วย2 ถ้วยเลยครับเอามาหยิบเลยฮะหยิบฮะเรามีช้อนมีถ้วยเรียบร้อยนะฮะ
อ้าวเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย เอาไปฝากเจ๊แจ๋วด้วยฝากป้าแจ๋วด้วย
แจกฟรีนะฮะเอาไปฝากป้าแจ๋วด้วยนะ
ไปฝากป้าแจ๋วด้วย
เรามีจำหน่ายที่ป้าแจ๋วนะฮะ
แล้วก็ร้านพี่แข
ร้านพี่แขกับร้านป้าเจ๊แจ๋ว
ร้านป้าแจ๋วนั่นแหละฮะในตลาดในกาดอุ๊ยทาแห่งนี้นะฮะ
นะฮะในตลาด กาดอุทาแห่งนี้นะฮะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับท่านที่ยังไม่ได้ทานก็แวะมาได้เลย มารับฟรีไปเลยครับไปลองทานกันดูก่อนว่ารสชาติของแกงเผ็ดของเรานะฮะไม่ได้ใส่อะไรนอกจากผงปรุงปลาร้านัวลงไป1 ช้อนเท่านั้นเองทำไมถึงได้หอมอร่อยขนาดนี้ลองทานกันดูก่อนครับว่าจริงหรือไม่
ครับหลังจากวันนี้นะฮะคุณพ่อค้าแม่ค้าที่จะซื้อไปจำหน่ายนะฮะเข้าไปในเมืองนะครับที่ตลาดเมืองใหม่ร้านวันนานะฮะร้านวันนาร้านเจ๊หน่อยมีจำหน่ายนะครับในราคาส่งเลยครับ
ทานได้เลยนะครับท่านที่เป็นประธานพ่อค้าแม่ค้าเดี๋ยวพนักงานของเรานะครับใส่ชุดสีเขียวจะเดินทางไปให้ท่านถึงหน้าบ้านหน้าร้านท่านเลยนะฮะ เชิญได้เลยครับ ซองละ12 บาทนะฮะเอาไว้ทำแกงออกแกงเลียงต้มตำยำทอดอาหารทุกเมนูที่ท่านต้องการรสชาติของปลาร้า
อร่อยไหมฮะอร่อยอยู่เนาะ
จะอร่อยอร่อยนะครับอร่อยอร่อย
เนี่ยนะฮะ
เชิญได้นะครับมาดูมาชิมกันก่อนนะครับเชิญได้เลยเด็กน้อย เด็กน้อยเอาแวะได้เลยจ้ะหยิบไปได้เลย นี่ หยิบไปได้เลยนะครับเอาไปให้คุณแม่ด้วย
เด็กน้อยระวังฮะร้อนนะครับร้อนนะครับ
ระวังร้อนนะจ๊ะเด็กน้อย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับแจกฟรีนะครับหยิบได้เลยครับ วันนี้วันเดียวเลยนะซองละ12 บาทซื้อ5แถม1นะครับ
อันนี้เป็นเมนูสาธิตนะฮะ
เป็นเมนูสาธิตนะฮะ
หลายท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะผงนัวนี่เอามาทำแกงอ่อมอย่างเดียวหรือเปล่า
ทำได้หลายเมนูเลย
ทุกเมนูปลาร้าว่างั้นเถอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาร้านะฮะน้ำพริกปลาร้าเราก็ใส่ปลาร้าลงไปแล้วใช้ผงนัวปรุงนะฮะ
ครับ ครับ ครับทุกเมนูที่มีรสชาติของปลาร้านะฮะสามารถทำได้หมดนะฮะขนมจีน
คุณพี่เมื่อกี้เราเจอกันในตลาดไม่ใช่หรือ
น้ำยาขนมจีนน้ำยากะทิน้ำยาป่า ก็อร่อย
<laughs> นะฮะ
นะครับ ตักแจกได้เลยครับตักแจกได้เลยท่านที่ยังไม่ได้ทานแวะมาทางด้านนี้เลย นะครับมาชิมดูกันก่อนนะครับ
เป็นแกงอ่อมเหมือนกันนะฮะ ลองดูนะครับลองชิมดู
แวะเวียนกันเข้ามานะฮะ
สำหรับท่านที่ซื้อผงนัวไปแล้วนะฮะ
ครับ
จะทำที่บ้านนี่ ใช้ปลาร้าที่ท่านมีอยู่ได้เลยนะ
ใช้ปลาร้าใส่ลงไป
ใช้ปลาร้าได้เลยใส่ปลาร้าสดลงไปนะครับแล้วใช้ผงนัวปรุงรส
แล้วก็ใช้ ลงไปเลย
ในขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ
จะอร่อยมาก
อร่อยจะล้ำนะฮะลำแต่เลยนะครับ
นะครับ ความอร่อย ความอร่อย รอท่านอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ครับ
ลองซื้อ
ลำแต่นะฮะ
ลำแต่แต่นะฮะลำแต่แต่
คุณพี่บอกให้เราทำจอประกาศเราก็พยายามสอบถามเราทำไม่เป็น
เราทำ
ตอนนี้เรายังทำไม่เป็นนะฮะจอผักกาด
ใครรู้สูตรก็
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยครับโอ้โห
อร่อยค่ะอ๋อมาเบิ้ลเลยนะ
เสียงดังฟังชัดเลยนะเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกอร่อยก็หยิบไปอีกเลยหยิบไปอีกเลย
เสียงดังฟังชัดนะฮะ
นี่เห็นไหม
เราไม่ได้จ้างนี่ไม่ใช่หน้าม้าเรานะ
ใช่อร่อยจริงฮะอร่อยจริงนะฮะขอบพระคุณมากๆเลย
อร่อยนะครับ
นะครับท่านที่ยังไม่ได้ทานนะเชิญได้นะฮะ
เดี๋ยวเราจะทำอีกหนึ่งกระทะนะฮะสำหรับคุณพ่อค้าแม่ค้าที่ได้ยินเสียงอยู่แล้วชะเง้ออยู่
ที่ ยัง
ยังมาไม่ได้เพราะว่าติดขายของอยู่
ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวเรา delivery ถึงที่เลยนะ
ได้ฮะ
เราจะ delivery ถึงที่เลยนะฮะอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำอีกหนึ่งกระทะครับผม
เอาละ เดี๋ยว เราทำต่อเราทำต่อ เด็กๆทำเลยจ้ะ
จบรายงานก่อนนะครับสำหรับกระทะนี้ แกงอ่อม เห็ด กาดอุ๊ยทาอำเภอสันกำแพงนะครับจังหวัดเชียงใหม่